I've got the sugar, I've got the sugar, I've got the sugar in my bowl. I got the sweet things, I got the sweet things, I got the sweet things in my soul. Got my sugar, got my
มาดูครับผมนี่คือแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก พี่น้องครับโอ้ ผมบอกเลยว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวสวัสดีท่าบ่อครับผม จังหวัดหนองคายประเทศไทย เอาชุบ โอ้โห ปลากินคำใหญ่เลยนะเด้อ อันนี้เมนูอะไรนะครับป่นครับป่น
ป่น ปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขง ลูกหลานเผย อันนี้คือเมนูต้มยำปลาน้ำโขงนะครับ
ต้องรีบกินนะครับ
ต้มปลา
ไม่มีไฟนะครับ
คือปลาตัวนี้มันเป็นปลาตัวผู้นะครับเราดูสังเกตดูตัวผู้ก็จะมือสั่นๆนะดู เรา
คนตักจะสั่น
คนตักจะสั่นครับตัวผู้
Baby, I'm gonna come on home and lay around. I've got my sugar, got my sugar.